วันนี้พามาดูเบื้องหลังของคลิปวิดีโอต่างๆ บันทึกโดยคุณแม่ วันนี้คุณแม่พามาที่ไหนเนี่ย
ฮาร์เบอร์แลนด์
ฮาร์เบอร์แลนด์ที่ไหน
The Mall ท่าพระ
The Mall ท่าพระแล้วเด็กๆเล่นอะไรกันเนี่ย ฮะ
เล่นทำคัพเค้ก
นี่ ทำอะไร
คัพเค้ก
ทำคัพเค้กใช่เหรอ
ส่วนสีน้ำตาลหาย อ้าวอยู่นี่ไง
เออ อันนี้ทำอะไรอะลูก เอาปั่นเหรอ ไหนปั่นยังไง ปั่นอย่างนี้แล้วไงต่อใส่ไงต่อแล้วปั่นยังไง ปิดเครื่องปั่นปั่น ไหนใช้ปั่นยังไง โอ้ปั่นยังไหนไหนยังไม่เห็นหมุนเลยหมุน โอ้อย่างเงี้ยเหรอโอ้หมุนจริงๆด้วยโอ้โห จะอร่อยไหมเนี่ย
บ้าน
อืม